ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตูราเมินทิ้งงูแม้หงจับตา กาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อแดนพิซซ่ารายงานว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจมาคัสตูรามกองหน้าจอมแกร่ง แต่เหมือนเจ้าตัวไม่ต้องการย้ายไปแอนฟิลด์ รายงานระบุว่าหงแดงติดตามฟอร์มการเล่นของตูรามมาระยะหนึ่งแล้วและเคยสนใจหัวหอกวัย 27 ปี ตั้งแต่ยุคของเจอร์เกนคล็อปศูนย์หน้าเฟรนช์แมนย้ายจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักมาอยู่กับเนลัสซูรี่แบบไม่มีค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ปี 2023 พร้อมคว้าแชมป์เซเรียอาในซีซั่นแรกที่ลงเล่น ในฤดูกาลนี้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสยังทำผลงานได้เป็นอย่างดียิงไปแล้ว 7 ประตูจาก 12 เกมในเซเรียอาสัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2028 และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 85 ล้านยูโร ซึ่งเจ้าตัวดูเหมือนยังไม่สนใจโอกาสย้ายออกจากจูเซเป้ เมอาซา ผมรักสนามแห่งนี้ผมรักซานซิโร่ ตูรามกล่าวหลังจบเกมที่ฝรั่งเศสชนะอิตาลี 3-1 ศึกเนชั่นลีกสำหรับผมแล้วเกมกับอิตาลีมันแปลกๆ ผมเจอกับพี่น้องของผม ซึ่งมันแปลกมาก แต่ผมก็รักพวกเขาทุกคน ผมแฮปปี้ที่ได้ร่วมทางกับพวกเขา เวสต์แฮมไม่ขายคูดุสเว้นแต่ฉีกสัญญา 85 ล้านปอนด์เวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ต้องการขายโมฮัมเหม็ดคูดุสปีกทีมชาติกาหน้าและจะไม่พูดคุยกับสโมสรใดๆเว้นแต่ว่าใช้เงื่อนไขฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์คูดุสย้ายจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาเล่นกับเวสต์แฮมเป็นฤดูกาลที่ 2 มีผลงานที่ดีเข้าตาสโมสรใหญ่อย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล แต่ก็ไม่ได้ทำให้เดอะแฮมเมอร์กังวลใจมากนักเพราะมีเกราะป้องกันเป็นอย่างดี ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเวสต์แฮมจะไม่เจรจากับสโมสรใดๆที่พยายามต่อรองค่าตัวของคูดุสและไม่มีแผนที่จะขายปีกทีมชาติกาหน้าด้วย ทางเดียวที่จะเสียผู้เล่นไปคือการจ่ายตามเงื่อนไขฉีกสัญญา 85 ล้านปอนด์ที่จะสามารถใช้ได้ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปี 2025 เวสต์แฮมค่อนข้างอุ่นใจกับสถานการณ์ของคูดุสเพราะมีสัญญาอยู่ในถิ่นลอนดอนสเตเดียมจนถึงปี 2028 และเงื่อนไขต่อเพิ่มอีก 1 ปีด้วยนอกเหนือจากค่าฉีกสัญญาจำนวนมหาศาลที่สโมสรใดกล้าจ่ายเดอะแฮมเมอร์ก็กล้าปล่อยตัวทั้งนี้ปีวัย 24 ปีย้ายจากอาแจ็คมาร่วมทีมเวสต์แฮมด้วยค่าตัว 38 ล้านปอนด์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2023 ยิงไป 14 ประตูในฤดูกาลแรกและซีซั่นนี้ผลงานตกลงไปยิงไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จาก 10 เกมรวมทุกรายการก่อนติดโทษแบนยาว 6 เกมจากใบแดงที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม บิลและแพชลีเกตรายงานว่ามาเซลริฟนักข่าวฟุตบอลชาวสวิตกล้าเดิมพันเลยว่าโอมามามุชกองหน้าไอทักแฟรงก์เฟิร์ตจะย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ความลับอะไรเลยที่เขาจะย้ายไปลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้าผมนี่กล้าเดิมพันเลยว่าเขาจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นไอดอลของเขาสถานการณ์ของเขาคงไปได้ดีกว่านี้อีกมากเขากำลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับแฟรงก์เฟิร์ตและแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะสนใจในตัวของเขาก็ตามแต่เขามุ่งมั่นอยากที่จะไปเล่นที่นั่น มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องปิดบังเพราะไอดอลของซาลาห์อยู่ที่นั่น พอจอยจากเดอะไทม์ยืนยันความตั้งใจแรกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็คือการอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลต่อไปซาลาห์มีความตั้งใจอย่างมากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปครอบครัวของเขารักเมืองนี้และตัวของซาลาห์เองก็เป็นคนที่ได้รับความรักของแฟนๆที่นี่แฟนบอลรักเขามากและเขาเองก็พบว่าการทำงานร่วมกับอาร์เนอร์นั้นเป็นอะไรที่ง่ายมากเนื่องจากว่าเฮดโค้ชคนใหม่นั้นเป็นคนง่ายๆที่จะจัดการด้วยแน่นอนจนถึงขณะนี้ยังคงมีการพูดคุยเกี่ยวกับการขยายสัญญาแต่ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดเลย ทางนี้พอจอยยังบอกอีกด้วยว่าไม่ใช่แค่ซาลาห์ที่ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องสัญญาแต่ทั้งกับเฟอร์กิลฟานไดและเทนอเล็กซานเดอร์โนเองก็เช่นกัน ถ้ามองในมุมของสโมสรก็เข้าใจสโมสรเช่นกันเพราะสัญญา3คนนี้พร้อมกันก็น่าจะมีมูลค่าที่สูงมากจริงๆและต่อไปแล้วก็น่าจะมีผลกระทบต่อระบบการเงินของสโมสรไปด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องรอบคอบให้มากที่สุดและภายใต้การบริหารของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเองก็เป็นคนที่มองถึงผลประโยชน์ของสโมสรมาก่อนเสมอด้วยคงต้องตามกันต่อไปว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะหาทางแก้ไขไหมหรือจะปล่อยให้หมดไปเลยทั้ง3คน สวรรค์ทรงโปรดเจอเก้นคล็อปเคยเล็งอันโตนีแทนโมซาลาห์เจอเก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพยายามที่จะเซ็นสัญญากับอันโตนีปีกจอมพลิ้วชาวบราซิเลียนเพื่อหวังนำมาแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าจากการเปิดเผยของพอจอยส์นักข่าวคนดังจากเดอะไทม์สื่อมาตรฐานสูง อนาคตของบังโมในเวลานี้ยังไม่มีความแน่นอนเนื่องจากสัญญาฉบับเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 และการเจรจายังไม่มีความคืบหน้าแต่กระนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นเพราะย้อนไปเมื่อปี 2022 หงส์แดงเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เช่นกัน ในเวลานั้นซาร่าเหลือสัญญาอยู่เพียงปีเดียวและลิเวอร์พูลพยายามที่จะเจรจาต่อสัญญาใหม่กับนักเตะกระนั้นคล็อปได้มองทางเลือกสำรองเอาไว้หากทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนและดาวเตะทีมชาติอียิปต์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและเลือกอำลาถิ่นแอนฟิลด์ จอยส์ระบุว่ากุนซือชาวเยอรมันล็อกเป้าอันโตนีปีกจอมพลิ้วซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแต่ท้ายที่สุดไมค์กอร์ดอนประธานกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG ซึ่งเป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลสามารถโน้มน้าวให้ซาร่าสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาใหม่ไปจนถึงปี 2025 ได้สำเร็จ ขณะที่เดอะหมุนย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาล 82 ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ปี 2022 เพื่อกลับไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ซึ่งตอนนั้นยังกุมบังเหียนทัพผีแดง ปัจจุบันซาร่ายังคงเป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง โดยในฤดูกาลนี้ซัดไป 10 ลูกจาก 17 เกมในทุกรายการ และนำหงส์แดงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ขณะที่อันโตนี่ผลงานมีแต่สารวันเตี้ยลง ทำได้แค่ 12 ประตูจากการลงสนาม 87 เกมในทุกรายการให้แมนยูไนเต็ด หนึ่งในเหตุการณ์ที่ชื่นชอบเลยจริงๆในการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าก่อนที่จะทำการฝึกซ้อมรุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยมีอลิสซอนเบเกอร์ที่คาดว่าฝึกเสร็จก่อนแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์โจโกเมสและฮาวิเอลเลียตที่เข้าไปทักทายเหล่าบรรดาลิงน้อยจอมสนเด็กดาวรุ่งก่อนที่จะลงสนามเพื่อทำการฝึกซ้อมแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมันก็แค่การทักทายกันธรรมดาตามประสารุ่นพี่รุ่นน้องแต่สิ่งที่เหล่าบรรดาซีเนียร์ทำนั้นมันช่วยลดความกดดันของดาวรุ่งหลายๆคนลงไปได้เลยเพราะนี่คือเหล่านักเตะในตำแหน่งที่เข้ามาทักทายและให้กำลังใจพวกเขาก่อนทำการฝึกซ้อมมันน่าจะช่วยให้พวกเขามีกำลังใจและฮึกเหิมในการซ้อมมากยิ่งขึ้นชอบสีหน้าของเจมส์แมคคอนเนลหลังจับมือกับอาลีใบหน้าของเขาบ่งบอกเลยว่ามีความรู้สึกดีแค่ไหนที่ได้รับการทักทายที่อบอุ่นจากรุ่นพี่ระดับตำนานในทีมแบบนี้ เบนบอสแซกรายงานว่าต้องมีสติและความเยือกเย็นขนาดไหนถึงยิงจุดโทษแบบปาเนนก้าได้ในช่วงเวลาแบบนี้การยิงจุดโทษตีเสมอ1-1ของทีมชาติฮังการีโดยโดมินิกโซโบสไลในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 99 กับทีมเยอรมันนั้นคือสุดจริงๆในจังหวะนี้เพราะถ้าเข้าก็เสมอไม่เข้าก็คือแพ้แต่เขารับมือกับความกดดันนี้ได้ดีสมเป็นกัปตันของทีมเลยจริงๆสร้างโอกาสในสนามมากที่สุด 7เป็นผู้เล่นที่โดนทำฟาวล์มากที่สุด 3 มีอัตราการเก็บบอลจังหวะ 2 หรือตัดบอลได้มากเป็นอันดับ 2 ที่ 8 ครั้งทำการสกัดได้มากเป็นอันดับ 2 ที่ 3 ครั้งสร้างโอกาส 7 ครั้งส่งบอลสำเร็จ 30-40 ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล 75% สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 4 ครั้งผ่านบอลเข้าพื้นที่แดน 3 คู่แข่ง 7 ครั้งครอสบอลแม่นยำ 4 ครั้ง 1 ประตูจากจุดโทษสำคัญท้ายเกม เอฟทาเลนต์สเกลรายงานสถิติเบนโดกปะทะทีมชาติโครเอเชียและทีมชาติโปแลนด์ลงเล่นไป 155 นาทีเลี้ยงบอลสำเร็จ 3-6 ครั้ง สร้างโอกาสใหญ่ 2 ครั้ง 6 key pass 1 แอสซิสต์เป็นดาวรุ่งวัย 19 ปีที่มีความรวดเร็วไม่เป็นรองใคร ความกล้าหาญในการครองบอลและความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าเพื่อเผชิญหน้ากับคู่แข่งเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากสำหรับโดกในตอนนี้2 เกมกับทีมชาติสกอตแลนด์โดกแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเติบโตขึ้นมากจริงๆในฐานะผู้เล่นหลังจากเพิ่งจะย้ายยืมตัวไปอยู่กับมิดเดิลสโบเพียงแค่ 3 เดือนกว่าๆแต่ก็พัฒนาได้อย่างมาก สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนสำหรับ 2 เกมนี้ก็คือนอกจากจะมีเกมรุกที่ดุดันและสร้างความอันตรายให้แก่ทีมได้แล้วสังเกตเห็นเลยว่าโดกมีการพัฒนาในการเล่นเกมรับได้ด้วยและบ่อยครั้งที่เขาลงมาเล่นและมาช่วยเกมรับในกรอบเขตโทษของทีมอีกด้วย แฟนเรือใบเฮนักข่าวดังยันเป๊ปกวาร์ดิโอลาตกลงต่อสัญญาแมนซิตี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงต่อสัญญาคุมทีมในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมออกไปอีก 1 ปีบวกออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 12 เดือน เป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากเดวิดออสตินผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังแห่งดีแอธเลติกเมื่อวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาออสตินคอนเฟิร์มข่าวดังกล่าวผ่าน X โดยอ้างอิงตามรายงานจากแซมลีผู้สื่อข่าวสังกัดเดียวกัน ที่เป็นคนข่าววงในของเรือใบสีฟ้า ซึ่งนั่นหมายความว่ายอดกุนซือชาวสเปนิชวัย 53 ปี จะอยู่คุมทีมแมนซิตี้ต่อหลังจบฤดูกาลนี้ และอาจจะอยู่ต่อจนจบฤดูกาล 2026-2027 หากใช้ออปชั่นดังกล่าวทางนี้กวาร์ดิโอลาเข้ารับตำแหน่งกุนซือแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2016 โดยเจ้าตัวพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมาย โดยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัย FA คัพ 2 สมัย EFL คัพหรือคาราบาวคัพ 4 สมัย FA Community Shield 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 1 สมัย นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีสถิติคุมทีมเรือใบสีฟ้าไปแล้ว 490 นัด ชนะ 353 เสมอ 70 แพ้ 67 นัด พร้อมกับทำ 1,200 ประตูเสีย 411 ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ